เอาขี้แตก
แต่ขี้แตก
Bright มือหน่อยครับ
บายบาย
เอามือหน่อย
ตัดเองอ่ะ
ให้เขาตัดให้
ที่
สวัสดีครับ
ที่แม่บอกว่าไปได้อะ
Bright ขอมือหน่อย
ครับก่อ
นั่นแหละ
น
แล้วตัวขาวอ่ะ
ตัวขาวก็อยู่นู่น ไม่รอ
มันถ่าย YouTube แล้วสวยอ่ะ Bright ขอมือหน่อยครับ
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
โกรธมันเกลียดมันนะตัดผิด
ไม่ให้
ตั้งแต่
มือหน่อย
บายบายขอมือหน่อย
ขอมือหน่อยครับ
กอเป็นลิงเลย
เนี่ย
งอนงอน เคยเห็นนกงอนเปล่า
มือ
มือ เอาบายบายเอามือ
ไหนบอกมีแต่ตีน
ขอมือหน่อยครับ